ยายกำลังจะเดินขึ้นบ้าน หางตาของยายนั้นก็ไปสะดุดกับร่างของใครบางคน ยายรีบวิ่งขึ้นบ้านไปเรียกทุกคนในบ้านให้ลงมาดู และทุกคนก็ได้เห็นว่าที่แคร่นั้นมีรอยน้ำอยู่จริงๆ
ค่ะทุกคนพอดีว่าเรามีสวนที่หลังบ้านนะคะ เป็นปลูกมะพร้าวนะคะทุกคนเราก็ไปขึ้นมะพร้าวมามีประมาณ 2-3 หน่วยนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นมะพร้าวกันโอ้ยเอายากเอาสานะคะ พี่น้อง กำลังปีนขึ้นอยู่ค่ะมี3ลูกก็จะเด็ดมา3ลูกเลยค่ะ ใช้ความพยายามมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ แต่บอกออกเนาะ ค่ะแล้วกำลังผ่าโอ้ยได้กินแล้วค่ะ นะคะ ต่อไปแล้วก็จะไปทำการผ่ากันเลยนะคะ ทุกคน หิ้วไปแล้วค่ะ ข้างๆก็จะเป็นโรงเห็ดของเรานะคะคุณผู้ชมเรา ปลูกเห็ดขายด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ต่อไปเราก็ทำการผ่ามะพร้าวนะคะ
ที่อยู่ ช่วงเวลาพลบค่ำ หลังจากที่ยายอาบน้ำเสร็จ
ผ่ามะพร้าว แบบสวยๆ ขณะที่เราผ่าไปเราก็จะบ่นไปนะคะ ด้วยความที่ว่า เป็นตัวตนของเรานะคะ ดูหน้าตาของนางนะคะ โฟกัสที่หน้าตานะคะทุกคน เห็นแบบนี้เราก็ผ่ามะพร้าวเป็นอยู่นะคะทุกคน นี่ก็เริ่มแกะแงะๆออกมาแล้วนะคะทุกคน พอแกะเสร็จนะคะ ก็จะเจาะรูนะคะ ให้มันมีน้ำออกนะคะทุกคน เจาะรูตรงกลาง มะพร้าวที่เรา ปอกออกนะคะ อันนี้มะพร้าวก็เริ่มแก่แล้วค่ะแล้วก็จะชิมมาก็เอ้ย
อธิบาย ตอนที่ยายเป็นร่างขันมานั้น
ดื้อ
อยากให้ยายเป็นร่างทรงของกุมาร นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ยายของดาวเป็นร่างทรง
โอ้ยจะอยากกินกับป้าจ๋าหลาย นิสัยไม่ดีเลย
และทำให้ที่บ้านของยายมีหุ่นรูปปั้นตุ๊กตากุมารหลายตน
หนึ่งสองสาม ตกใจตกใจ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจะบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาทำอาหารให้ทุกคนดูกันค่ะเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน
ออกไป
5 เดือนนะคะ
แก่มาก
นี่
ค่ะทำหกภาษาไม่ให้กินด้วย
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้วัตถุดิบอะไรมาบ้างจากตลาดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบเราจะต้องดูแลตัวเองกันมากนิดนึงเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยดีกว่า
อ้าว
Let's go.
ไปกันครับ
ขอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหน่อย ให้สุดเลยอ่ะ ไป กินกูเบิร์ดอร่อย ขืนบ่ขืน ป้าจ๋ามาโอ๊ยอันนี้ชอบเด้าขาป้าจ๋าเหรอ ฮะ นี่ มันมาคุยกันน่ะ ป้าจ๋าบอกหลายครั้งแล้ว นะคะ เนื้อมะพร้าวของเราก็ แก่ไปนิดนึงนะคะ ทุกคน น้ำก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะคือมันแก่แล้วอะค่ะ แต่ว่าก็อร่อยดีนะคะ ทุกคนก็คือเป็นมะพร้าวหลังบ้านของเรานะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กินป้อยฝอยแหลกของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กดแชร์กดติดตามกินปล่อยไฟแหลกน้ำเนเด้อจ้า